เอาละครับวันนี้มาพบกับจิงเกิลเบลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จิงเกิลเบลมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะครับผมมาดูกันนะครับว่าเกมสาวถ้ำก้นสวยสะบึมบึ้มแบบนี้นะครับจะให้เราเท่าไหร่นะครับผมเริ่มต้นกันด้วยที่ทุน สี่ร้อย บาท bet สิบนะครับขออนุญาตหมุนที่ auto สิบ ครั้งเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าเขาจะมาน้อยมามากแค่ไหนนะครับในวันมามากก็ขอให้ได้มากมากมากในวันมาน้อยก็ขอให้ได้มากมากมากนะครับผม เราจะมีความหวังว่าเราอยากได้มากอยู่ดีนะครับ เหลือ สี่ ครั้งครับ เหลือ สาม ครั้งครับ เข้าไม่เข้าครับ โอ้โห ยังไม่มาเลยนะทุกคน โอ้โห อื้อหือ เกือบจะหมด spin แล้วนะครับ โอ้โห เข้า ยี่สิบสี่ นะครับ คูณ สาม ครับ สิบแปด ครับ ห้าสิบสี่ ครับ คูณ สี่ ไปอีก เอ้า ก็คิดว่าจะไม่มาซะอีกนะครับ ตอนนี้ทุนเรากลับมาแล้วนะครับ โอ้โห ไปที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง บ้าจริง ไปแล้วนะครับ โอ้โห เกือบจะขึ้นไปที่ หกร้อย แล้วนะครับทุกคน โอ้โห ทั้งหมดได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งรางวัลก้อนโต สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท โอ้โห โอเคครับ หืม เกินคาดจริงๆเลยตอนนี้ เป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้จริงๆนะครับ อืม โอ้โห ไปต่อเลยนะครับ ทั้งหมดคูณสามได้เลยครับ แปดสิบหก บาท โอ้โห เลิศนะครับ แบบนี้เป็นที่น่าพอใจจริงๆนะครับผม อืม กดต่อไปเลยนะครับ โอเค ถ้าให้ดีขนาดนี้นะครับ ถ้าให้มาแบบไม่บรรยะบรรยังแบบนี้นะ ก็ขอใช้ bet ยี่เลยแล้วกันนะครับ อื้อฮือ เพิ่ม bet ที่ ยี่สิบ เลยนะกันนะครับทุกคน ไปครับ ดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เพิ่ม bet แล้วได้ ร้อยสามสิบหก เลยทุกคน โอ้โห แบบนี้มันน่าภูมิใจจริงๆนะครับ แบบนี้ก็คือจบเกมได้ง่ายๆเลยนะครับผม คือพอใจเลยครับ พันอัพนี่คือปิดคลิปได้เลยนะครับ พอใจแล้ว พวกเราไม่มักมากนะครับ เรามักน้อยนะครับ โอ้โห ไปต่อเลยนะครับทุกคน เข้าไหมครับ เข้าไม่เข้าครับ ลั่นไปเลยนะครับ โอ้โห scatter เข้าตอนนี้นะครับทุกคน เป็นสิ่งที่ลุ้นมากเลยนะครับ ว่าขอให้ scatter เข้าสี่ตัว เข้าไม่เข้าครับ โอ้โห ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อนะครับ เราแบบอ่อยให้ครับ เราชอบอ่อยครับ เราเป็นคนชอบอ่อย <chuckles> เราอยากอ่อยเธออะ ร้อยเก้าสิบสอง ครับ มาครับ คูณสามครับ คูณสี่ฮะ โอ้โห ร้อยสี่นะครับ คูณห้าไปอีก รวม สี่ร้อย นะครับผม เรารีบนะครับ เรารีบ เงินรางวัลก้อนโตที่ สี่ร้อย โอ้โห อันนี้คือถอนได้เลยนะเนี่ย พอใจแล้วนะเนี่ย เอาจริงๆ แต่ขออนุญาตซื้อ feature เลยแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าซื้อ feature เนี่ยมันได้แน่ๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าเขาจะแจกหรือเปล่าครับ เข้านะครับ scatter มาเลยครับ เข้ามาเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ได้หมุนฟรี สิบ รอบนะครับทุกคน สาวถ้ำหน้าอกนมโตมาแล้วนะ หืม สบิ๊กสะเบิ่มจริงๆเลย เริ่มเลยนะครับ โอเคครับ คูณสี่รออยู่นะจ๊ะ อ้าว คูณหกก็มา scatter เข้าแล้วนะตอนนี้ จะได้หมุนฟรีเพิ่มอีกเปล่า โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห เจเยอะมาก โอ้โห โอ้โห ถือว่าคุ้มนะนี่ โอ้โห เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย หกร้อยนะครับ โอ้โห แปดร้อยทุกคน รางวัลเมกาครับ อื้อหือ ใหญ่จริงๆ โอ้โห ต่อเลยฮะ เหลืออีกสี่ครั้งครับ สี่สปินนะครับ โอ้โห ร้อยยี่สิบก็เข้ามาอีกแล้วเนี่ย โอ้ย my god my god my god อานันตาปัจจเยปฏิเทเทนะอปัจจยาอปฏิกึดกึดกึด ไหนดู เออ นั่นแหละ อือหือ โอ้โห แม่เจ้า โอ้พระเจ้า โอ้ยพระสงฆ์ อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว ขึ้นที่ สองพัน แล้วทุกคน เป็นอะไรที่เกินคาดจริงๆนะครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ครับ ถือว่าการซื้อฟีเจอร์ครั้งนี้ถือว่าคุ้มนะครับ โอ้โห ทีนี้ทิงเกอร์เบลก็พอใจที่ สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากแล้วกันนะครับ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ไม่ควรทำตามนะครับ ทิงเกอร์เบลเล่นเกมเพื่อให้ท่านได้ entertain นะครับ มีความสนุกสนานนะครับ ครื้นเครงกับชีวิตนะครับผม อย่าทำตามนะครับ ได้โปรดอย่าทำตามนะครับ ยังไงทิงเกอร์เบลก็ฝากกดไลค์นะครับ ติดตาม ติดตามกับ Subscribe อันเดียวกัน แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อยากให้เล่นเกมไหนนะครับ อยากดูแบบไหนนะครับ ติชมขึ้นเข้ามาได้นะครับ ก็ขอลาตัวไปก่อน เฮ้ย ขอตัวลาไปก่อน แฮ่ ถูกแล้ว เออ นั่นแหละครับผม บ๊ายบายนะครับทุกคน